สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินนะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสว่างแดนดิน เดี๋ยวเราจะเอาอุปกรณ์นะคะที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วเนี่ยมากลับมา reuse นะคะ ใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะ โฟม โฟมเราจะมาปลูกผักโฟมที่อยู่สำนักงานนี่แหละค่ะ ทีนี้เราอะได้แนวเล่นแล้ว เราจะเอาไอเนี่ยไปเป็นโต๊ะปลูกผักหน้าสำนักงาน เดี๋ยวนะคะเราขอเคลียร์ของออกก่อน เพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันเก่า แล้วมันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้แล้วนะคะ ทีนี้เกิดไอเดีย เราสามารถที่จะเอาดินลงเพาะผักเพาะผักได้ ใช้ประโยชน์แล้วก็ไม่กลัวหายค่ะ <laughs> ถ้าเคยถ้าใครแบบว่าเออรู้สึกว่าแบบเอออยากจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยจะจะขโมยไปค่ะเราก็ไม่กลัวค่ะ เอาไป ยกไปนะสำนักงาน เราจะให้หน้าสำนักงานของเรานะคะ เป็นตัวอย่างแห่งโคกหนองนาเกษตรทฤษฎีใหม่ เราจะเพาะปลูกผัก
เดี๋ยวออกมาเก็บนะ
นี่นะคะ หน้าสำนักงานของเรานี่จะเราเตรียม
อุ้ยตาย
ไว้ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวมีแนวเล่น ไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะ เอาดินลง นะคะ อ่านี่นะคะที่เราที่เราปลูกมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมีต้นพริกต้นมะเขือ อันนี้ค่ะ น้องนินนะคะเป็นคนปลูกนะคะแล้วเราก็ช่วยกันดูแลนี่นะแล้วต้นมะเขือเรากำลังดูแลมะเขือเปราะเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นมะเขือเปราะนะคะ เราอยากหามะเขือเทศ อันนี้ก็พวกมะเขือเปราะนะคะ เดี๋ยวเราจะหาพวกเบี้ยอะไรมาใส่ลงใหม่ แล้วก็ต้นดาวเรืองปลูกไว้เพื่อสีสันสวยงามแล้วก็ไล่แมลงด้วย ต้นพริก เดี๋ยวเราก็จะ ปลูกเพิ่มอีกนะคะ นี่แล้วก็อะไรนะโหระพา นี่มีการปักไว้เห็นไหม กินเหลือจากก๋วยเตี๋ยวนะคะมาปักไว้ตามนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราค่อยมาดูการปลูกในภายหลังนะคะ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาพวกเศษ พวกกากอาหารที่เหลือกินเหลือใช้อะค่ะลองเอาไปปลูกนี่ อันนี้ก็จะมีรากอะไรเนี่ยรากรากผักชี อันนี้ขึ้นช่าย เนี่ยรากผักชีปะแล้วก็อันนี้ก็จะไปทำ เป็นหมัก เดี๋ยวเรามาเอาของจากนี้ก่อน ในห้องน้ำ นี่นะคะ อันนี้เป็นเอ่ออะไรนะ ต้นผักขยง ต้นขยง ต้นขยง หอมดอกผักขยงนะคะ อันเนี้ยก็คือใส่ถ้าเกิดว่ามันโตนะเอาไปใส่พวกพวกแกงหน่อไม้ เอาไปใส่พวกแกงหน่อไม้ พวกแกงอะไรนะมีแกงหน่อไม้แล้วก็อะไรอีกพวกผงพวกอะไรอย่างนี้ได้เนาะ อ่ะเบื้องต้น วันนี้เราจะปลูกอะไรก่อน มานี่ก่อนค่ะ ไปเอาอุ๊ยตายนี่นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ระวัง ระวัง
เราจะเอา ของคุณแม่ติดต่ออะไรคะ
เปิดกำลัง
เดี๋ยวเอาไปให้เจ้าหน้าที่ที่ดูเลย พูดอะไรเนี่ยของมันได้ นี่นี่นี่อันดับแรก เดี๋ยวเราเอา ขุยมะพร้าวกากมะพร้าวเนี่ยลองลองอันนี้ก่อน อืมลอง ลองดิน ไปแล้วทีนี้ อันนี้เป็นขุยมะพร้าวที่แช่น้ำแล้วนะคะ ให้มันชุ่ม นี่นะคะเรามีดินที่เราซื้อมา ความจริงอ่ะว่าจะขอชาวบ้านแต่ว่า ยังไม่มีเวลาค่ะ เลยแบบเออเอาซื้อดินมาก่อน เขาบอกเป็นดินก้ามปู เราก็เอาดินใส่ลงไป แล้วก็มีดินนะคะ เราซื้อมาจากวานอนนิวาส เขาบอกว่าเป็นดินที่ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ถุงละสิบบาท คือเราจะผสม หลายสิ่งหลายอย่างเข้าไปด้วยกันนะ เราอยากให้ดินอ่ะมีธาตุอาหารเยอะๆ นะคะ อ่ะโอเค ทีนี้ มีมีขี้วัวขี้ควายค่ะ เอาขี้วัวขี้ควายผสมลงไปด้วยค่ะ อันนี้ไม่มีสูตรตายตัวนะคะกะเอากะเอาเห็นว่าถ้าดินอ่ะ มันดูมีแร่ธาตุแล้วก็มีความดำอย่างเงี้ย น้องน่าจะมีสารอาหารเยอะ
เอาอะไรเปรี้ยวๆหน่อยไหม
เอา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 ที่ผง อืมแล้วเราทำอ่ะ นี่นะคะ นี่นะคะพี่พรก็เอาแนวมามาเบี้ยใส่นะคะอ่ะแล้วเราผสม
มาเปรี้ยวๆมา
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ เรามีพื้นที่จำกัดค่ะ ก็ ทำแบบนี้ไปก่อน โอเคคลุกเคล้าน้องให้เข้ากัน เอามาปักเลยนะคะ เราจะปักผักขยงค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะรดน้ำดินก่อนนะคะ ให้มันชุ่ม เอานี่ค่ะน้ำจากดอกผักขยง อ่ะให้น้ำพอชุ่มนะ ให้น้ำพอชุ่มนะคะ ทีนี้เราก็ ปักน้องลงไป <laughs> เราก็ปักน้องลงไปเลยนะคะ โอเค อันนี้ผัก เอาแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวค่อยมาทำปะ เดี๋ยวเราเอาไปไว้ตรงนี้ โอเค อันนี้ที่ของน้อง เดี๋ยวตรงนี้เราจะปลูกผักสลัด เนี่ยเป็นกระถางแบบโดยอัตโนมัติ เป็นไงคะนี่กำลังโตนะคะ เดี๋ยวรออีกประมาณเดือนหนึ่งค่ะ ก็น่าจะ มีออกดอกออกผลแล้ว โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวจะมาปลูกพวกผักชีอะไรให้ดูต่อนะคะ โอเค แล้วเจอกัน บ๊ายบาย